ยายวียายวีเฮ็ดหยังอยู่ กินมาเฟียงบ่
จ้า มามามากินบักเฟียงน้ำยายนี่จ้านี่นี่ เห็นบ่จ้ะ ลูกโตโตเมื่อนี้พบกับยายวีกับสังกะสีคู่ใจเด้อจ้า สวัสดีสุขูทุกคนเด้อจ้า หลังจากให้แอดมินสัวข้าวออกงานมาหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ยายวีขอจัดเองเด้อจ้า เป็นเป็นจังไดปิดสากคดีแกล้งความเท็จแล้วน่ะ
ความเท็จจะยาย
เอาจากแล้วยายเว้าบ่ถือเนาะ <laughs> กิ้งกือคุณจอ เป็นจังไหนล่ะ จุดจบคนพานเตรียมรับกรรมเด้อ จ่ายค่า
รักหยังล่ะยายรักกิโลบ่จ้า
<laughs> ยายสิเว้าว่าจ่ายค่าเสียหายหลักล้าน <laughs> เอาแล้วลุงพลป้าแตน สิได้บ้านราคาสามล้าน กิ้งกิ่งบาทนี่ละ จัดให้นัก ที่หลังสิบ่ได้ไปกันแกล้งไผอีก ยายว่าควรจะฟ้องทุกรายเลย เที่ยวเรื่องบ่กิ่ง ไปเบ้าให้ลุงพลกับป้าแตนเสียหาย ดูมน้อยร้อยเกินนั่นคือกันสรรหาแต่เรื่องโกหก ไปเบ้าให้คนอื่นเสียหาย พวกนี้ต้องฟ้อง เรียกค่าเสียหายให้กิน <laughs> ให้ลาบให้จำเฮ้ย ลุงพลป้าแตนทำดีมาตลอด ต้องมาเสียโอกาสยกเลิกงาน ตั้งหลายงาน พ่อปากสุนัขของพวกเจ้านี่ละเฮาบ่หยุด แซ่บมาเด้อมาเด้อ ให้ร้านไปกินมันก็ต่อยมาซ้ำเบิด พูดน่ะ
ยายยายแอดมินสัวข้าวจะไปไสล่ะ
แล้วไปปีนกินอาหาร <laughs> อย่าลืมติดตามช่องแล้วด้วยเด้อ ผู้บ่าวสองเอ็นดียายวีครูสังกะสีจ้า
ซ่องผู้บ้าซองอินดี้ได้ยายวีวีแล้วก็ก็จะกะซีคู่ใจ
หุยบ่แมน <laughs> บ่าวสองอินดี้
เออ เออ
ส่วนของยายก็คือ ยายวีวีกับสังกะสีคู่ใจ กด ขอบคุณทุกคนที่รับชมกด กิดถือใจกดติดตามกด ชอบใจให้ยายเยอะๆเลยนะจ้าเยี่ยมเยี่ยมจ้า บ๊ายบายจ้า โอ้ยชม
ยายกินน้ำแน่
โอ้ยอย่าอยากเถอะ
ไม่ยายกินน้ำแน่
อ่ะ อืม